เขาอยากให้เรามั่นใจในสิ่งที่เขาอยากให้เรามั่นใจเนี่ย ก็คือพระเจ้าไม่ใช่มั่นใจตัวเอง ในคำเชื่อของคริสเตียนคือว่าอย่าวางใจในมนุษย์พี่จะเล่าประสบการณ์ของพี่นะ พี่มีลูกชายอยู่เรียนเรียนอยู่ที่อัสสัมชัญพี่ก็เป็นเหมือนผู้ปกครองโรงเรียนใช่ไหมมันก็มีชมรมบาสเกตบอลก็ส่งแข่ง The Nation หรือว่าเป็นระดับอาวุโสซึ่งแข่งกัน ทีมผู้ปกครองของโรงเรียนอัสสัมเนี่ยเล่นกันไม่เป็นหรอกเพิ่งหัดเล่นบาสมีพี่เล่น ทีนี้ว่า วันอาทิตย์เนี่ย เราก็ได้รับการสอนว่าเราจะต้องมาโบสถ์เราจะไม่ไม่ขาด นี่วันวันชิงเนี่ย มันตรงกับวันอาทิตย์อ่ะ ซึ่งตรงกับชิงชิงกันสิบโมงเช้าเงี้ย ด้วยความสามารถของทีมเนี่ยมันเป็นชิงอันดับสามของประเทศ แต่วันชิงที่สามเนี่ยที่ไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องมาโบสถ์ ก็วางใจก็ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยวางสิ่งที่ ที่จริงคือเราอยากไปแข่งอ่ะแต่เราไปไม่ได้เพราะเราต้องมาโบสถ์เนี่ยพี่ก็ไม่ไปอ่ะ พอสิบโมงเสร็จพอสิบเอ็ดโมงกว่าทีมโทรมาบอกเราชนะเจอกับทีมทอ ฐานอากาศโอ้โหแต่ละคนจ่าเจี๊ยบหลาพวกนี้ก็คือระดับถ้วยกอทั้งนั้นแหละ ซึ่งอายุเกินสี่สิบเนี่ย แต่ถามว่าทีมเราชนะได้ไงผู้ปกครองโรงเรียนแบบมีแต่แบบใครเห็นก็แบบเพิ่งหัดเล่นบาสอ่ะ ใครถามก็ตอบไม่ได้แต่ถามว่าทีมเนี่ยชนะเพราะอะไรทอมาสายมาแข่งไม่ทัน โอ้ ทีมได้ที่สามเอาเหรียญมาให้ พี่ดูดิคือพี่ไม่ไปยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วอ่ะสู้ไปก็ไม่รู้จะชนะมันหรือเปล่าเลยคือแบบคนเล่นเป็นทุกตัวห้าตัวแต่ทีมผู้ปกครองเนี่ยเพิ่งหัดเล่นบาสกันเอง มีพี่เป็นตัวหลักและถามว่า มันชนะได้ยังไงอ่ะได้ที่สามก็เป็นเกียรติประวัติทำเป็นแบบเป็นผลงานเลยนะชิงแชมป์ประเทศไทยได้อันดับสามอ่ะ เพราะว่าคู่แข่งมาแข่งไม่ทัน เกินยี่สิบนาทีปรับแพ้เลยก็ คือมันตอบไม่ได้แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ นี่เป็นแค่ประสบการณ์หนึ่งนะพี่จะบอกให้ เป็นแค่ประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่ามันเกิดขึ้นได้โดยอัศจรรย์เราบอกไม่ได้